นี่พี่น้อง ตัวนี้จะเป็นบ่อนตัดสินเนาะ เจ้ายมพิบาลเพิ่นจะอ่านประวัติเนาะหรือ อ่าอันนี้จะเป็นมนุษย์เฮาเนาะอันนี้ตาม ความเข้าใจของข้าพเจ้าเนาะมนุษย์เฮาหลังจากที่ตายไปแล้วเนาะทางโยมพิบาลเพิ่นก็จะมี อ่าเฮิ่นว่าประวัติของมนุษย์เนาะประวัติของมนุษย์ อ่าอ่านโอเคสมมติว่า กรณีที่ว่าบุคคลนี้เฮ็ดบาปหลายเนาะ เฮ็ดบาปหลาย ก็คือจะต้องได้ลงนรกพูดและ ผู้พี่น้อง ลงนรก แต่ถ้าในกรณีที่บุคคลนี้ บุคคลนี้นี่เฮ็ดความดี เจ้าโยมพิบาลพิจารณาว่าโอเคผู้นี้นี่มีบุญเนาะก็จะขึ้นไป พูดไปทางพุ้น นะไปทางพุ้น ทางขึ้น ทางพุ้นเนาะอันนี้คือวงเวียนชีวิตตัวนี้ เนาะ <laughs> นี่เนาะคันว่าเขาลงนรกปุ๊บนี่ทางลง มาหอดนี้นี่เริ่มแล้วนี่ นี่เห็นบ่ ความทรมาน ก็จะประมาณนี้นี่ เบิกเอาพี่น้อง ลงนรกละตอนนี้นะ ลงนรก ทรมานละ สารพัดอย่างนี่ นี่ เห็นป่ะ นี่แต่ละคุมเนาะมันจะมี น่าจะเป็น คุมที่หนึ่งที่สองบ่ เบิ่งอันนี้ บ่เห็นคักปานใดเนาะ ต่อมาก็คือจะมาเจออยู่บนนี้ น้ำฮ้อนพี่น้อง <laughs> น้ำฮ้อนนี่สำหรับคนที่ลงนรกคนที่เฮ็ดบาป นี่ น้ำฮ้อน ทอกใส่ปาก นอกจากนั้นแล้วก็คือจะต้องได้มาขึ้นต้นเงี้ยวตัวนี้ นี่ ขึ้นต้นเงี้ยวตัวนี้เนาะ สารพัดอย่างพี่น้อง ทรมานขนาดเลย นี่ ต้นเงี้ยวตัวนี้แมนปราศจากว่าใดเนาะ โดยเฉพาะเป็นคนที่ <laughs> เฮ็ดบาปเป็นกรรมหลายเนาะก็จะขึ้นไปนี่ นี่ เนาะ หลังจากนั้น อ่าหลังจากนั้นนี่มันจะมีหลายเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาตัวนี้นี่จะเป็น อันนี้นรก คุมเจ็ด ตัวนี้ นี่ นี่ เห็นปะ อ่าประมาณนี้ฉะนั้นพี่น้อง จงเฮ็ดความดีไปเนาะ อ่าในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เฮ็ดความดีไว้สร้างไว้ เพื่อตายไปก็จีบ่ทรมานแบบนี้เนาะ